ปั๊มปตท มิตรภาพขอนแก่นอุดร คืออยู่ในขอนแก่นนะครับ อยู่ในขอนแก่นนะครับ อ่าถือแอบ ถือแอบท้ายในห้องน้ำห้องที่หนึ่ง กันอยู่ห้องที่สองแล้วก็ เขารีบวิ่งออกมาแต่ผมออกมาผมไม่รู้ว่าเป็นใครผมถามบักแม็ก บักแม็กตอบว่ามีผู้ชายแลนออกมาพานออกมาคนหนึ่ง อะไรสิมาขอมึงวงจรปิดนะครับ มันมีไหมอยู่หน้าห้องน้ำอ่ะ
มี
ไม่ต้องแต่ว่าถ้ามีมันก็ต้องรู้สิ
นั่นแหละ
ตัวนี้คือได้เลยเนี่ย
ตัวนี้แหละมีตัวนี้
ถ้าดูตัวนี้คือรู้เลยว่าเป็นใคร
มันต้องโทรหาดิ แล้วสิมามาเตรียมพวกตำรวจมา
ฮะ
ถามเบอร์น้องได้หน่อย
มันบอกว่า
ก็ไปถามเบอร์น้ำเขา
ต้องพาผู้จัดการมาเป่าโมง
กูละเก้าโมงอีหยังเรื่องร่วมกันนี่บ่ได้เด้ มันหาเก้าโมงอันที่มันออกไปเฮ็ดจังไดบัดนี้
ก็ไปขอเบอร์ผู้จัดการมา
ผมปวดเหี่ยวแห้งครับผมเหี่ยวแล้วผมก็เลยแบบมองขึ้นไปมันก็เลยเห็นกล่อง โทรศัพท์เลยครับตั้งขึ้น แต่ว่ามีกล้องวงจรปิดทุกมุมเลยนะครับของปั๊มน้ำมันแต่ว่าคือคือสิเก้าโมงผู้จัดการมาเก้าโมงนะครับ ก็ต้องรอเก้าโมงนี้เหรอ หรือว่าเราต้องไปหาตำรวจ โทรแจ้งมาตรงนี้ไม่ได้เหรอ
โอ้โหดูมันเล่ารู้เรื่องหรอ
มัน
ดูเลย อ่า พอดีว่าจะแจ้งน้ำปั๊มน้ำมันปตท ปตท ขอนแก่นอุดรครับ
บอกไปเลยว่าไทยผู้ใด เชี่ย ป้าพี่น้องนกตกใจแห้งครับ คือนกปวดเหี่ยวแห้งหรอกะถ้านกแบบ ถ้านกจัดการตอนนั้นเลยคือว่าท่านคือแบบ แต่แม็กเห็นแต่ว่ากล้องวงจรปิดมันต้องเห็นแน่ๆว่าใครเป็นคนที่รีบวิ่งออกจากห้องน้ำแล้วก็เป็นผมวิ่งตาม ก็คือคนนั้นเลย
คือที่ผมอ่ะจะเข้าไปเข้าน้ำทีนี้ มันมีคนไปแอบ แล้วทีนี้แกแกไปที่กระจกทีนี้ห้องน้ำมันจะปิด
บอกตำรวจไปเลยแม็กว่าเป็นใคร
พอพอทีนี้เลยเดินกลับมามาครับ
ตอนนี้น้องกำลังโทรแจ้งตำรวจให้นะครับไม่รู้ว่าตำรวจจะมาไหม บอกพี่ตำรวจมาที่เกิดเหตุก่อนแม็ก
ก็จะติดต่อร้อยเวรใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับแต่ในห้องน้ำมันมีกล้องครับ
ตอนนี้ไลฟ์สดอยู่นะครับ
ผู้จัดการไม่ใช่เวลาเวลาไม่ใช่เวลาโรงงานผู้จัดการผู้จัดการน่าจะหลับแต่ว่าให้เบอร์มาแล้ว
เดี๋ยวนะครับ
ครับ
โอ้
โทรเลยครับ
แป๊บนึงนะครับ
ไอ้แม่ก็จะเอาเงิน
ศูนย์สี่สามครับ สองสองหนึ่ง
ที่เรามีตังค์
หนึ่งหกสอง
โอ้โห
ไอ้ตู้หาศูนย์ใหญ่นะศูนย์ใหญ่เรื่องยาว
ตรงข้ามในขอนแก่นใช่ไหมครับ
ศูนย์ใหญ่มากโคตรยาก
อันนี้ก็เป็น ต้องไปคุยกับร้อยเวร เพราะว่าร้อยเวรมี
เอาผู้จัดการ
มีอำนาจ ในการขอเบิ่งกล้อง
ใช่
เอา
ใช่ไหม
ไอ้แม่โทรหาผู้จัดการเนี่ยถูกมัน
ครับ เอามึงก็โทรดิ
ไอ้โทรสายมีตังค์
อ๋อเขาคือผู้ร้องทุกข์อยู่ในเหตุการณ์นี้คือติดต่อใครมาไม่ได้เหรอ
ตำรวจ
หกห้า ห้าสี่ห้าสองสี่ หลักไหน
กลางสันดอน
ปตทโรงพยาบาลราชพฤกษ์
เออนั่นแหละมิตรภาพขอนแก่นอุดรนี่แหละ
เขาจะให้ไปที่โรงพยาบาลนะครับ เออโรงพยาบาล
ครับ
เออโรงพัก ทุย เนี่ยแม่แม่บอกว่าจริงๆตำรวจต้องมาที่เกิดเหตุ
เดี๋ยวร้อยเวรมา วันนี้อำนาจขอเบิ่งกล้อง
ผู้ใดรู้จักสายตำรวจอยู่นี่ เป็นยังไง
เวลา
อยู่นี่หนู
นั่นก็ต้องไปร้อยเวรอยู่ดีปะ
แม่แม่ร้องเขาเองมีแค่คนเดียวงงมาก ร้องฟัง
เหรอครับ ผมจะโทรมาแจ้งข่าวว่า อ่ามันมีคนแอบถ่ายแอบถ่ายในห้องน้ำปตทครับปตทราชพฤกษ์ ผมตอนนี้ผมยัง